ต้นวาสนาค่ะ ด่างเหลืองสวยมากๆนะคะเขาเรียกวาสนาดาราราย โอ้ สวยมากๆค่ะต้นนี้ฟอร์มใหญ่นะคะ ฟอร์มใหญ่ฟอร์มได้ที่เลยสวยมากๆค่ะ ต้นเดียวจบไปเลยมันเด่นมากนะคะเด่นสุดๆเลยค่ะต้นนี้ค่ะกระถาง10 นิ้วนะคะ10 นิ้ว ความสูงน่าจะอยู่ที่ประมาณ 70-80 เซนนะคะความสูงนะถ้าวัดแบบความยาวสุดใบเลยนะน่าจะได้เกือบถึง3ไม้บรรทัดนะคะ10 นิ้ว 1,250 บาทรวมส่งนะคะ วาสนาดารารายเหลืองอารามสีทองสวยมากๆนะคะสวยจริงๆค่ะต้นนี้นะคะ มาดูตัวด่างขาวกันนะคะ อันนี้ก็ แจ่มเหมือนกันนะคะ สุดยอดจริงๆค่ะต้นนี้ คู่กันนะคะ สีขาวกับสีทองคู่กัน มันเป็นอะไรที่ น่าเก็บมากค่ะ น่าเก็บน่าสะสมมากนะคะ 1,250 บาทเช่นกันแต่ว่าต้นขาวอ่ะ ต้นขาวจะโตช้ากว่าแล้วก็ฟอร์มเขาจะเล็กกว่าต้นสีเหลืองนะคะความสูงน่าจะอยู่ที่ประมาณ2ไม้บรรทัดกว่าๆเนาะ2ไม้บรรทัดกว่าๆ70 เซน65 เซนประมาณนั้นเดาเอานะไม่ได้มาวัดไว้อะ แต่ว่าน้องสวยสวยจริงๆเป็นสีขาวที่ขาวสว่างสว่างค่ะ ขาวสว่างขาวสวยมากๆนะคะ ของเรามันโอเคมากเลย คู่นี้อะค่ะ คู่นี้สวยมากๆเลยนะคะ 1,250 บาทนะคะ นี่ต้นขาวนะคะต้นขาว ต้นเหลือง ด่างเหลืองมันเด่นเด่นที่สุดในสวนเลยแล้วก็ ต้นนู้นเศรษฐีบารมี เศรษฐีบารมีนะคะ อันนี้จะเป็นด่างสีเขียว สีเขียวกลางเส้นแล้วก็ด่างขอบนะคะด่างขอบ ด่างออกเป็น นวลๆนะคะสีขาวๆนวลๆเหลืองๆหน่อยนะคะเศรษฐีบารมีจะอยู่ที่590 บาทจริงๆก็หายากนะคะต้นนี้ก็หายากเหมือนกันนะคะ ตอนนี้เอาได้ในคลิปนี้590แต่ถ้าสูงกว่านี้ก็จะต้องปรับราคาเพิ่มขึ้นเพราะว่าค่าส่งมันจะแพงนะคะ อันนี้คลิปนี้เศรษฐีบารมีเอาไปที่590เหมือนเดิมเดี๋ยวจะปรับราคาขึ้นเพราะว่าถ้าต้นสูงอ่ะความสูงมัน จะแพงไปรษณีย์มันจะแพง อันนี้ค่ะ ก้านทองนะคะ400 บาทรวมส่งนะคะ สวยเหมือนกันนะคะก้านทอง อย่าลืมนะคะวาสนาคู่นี้ 1,250 นะคะสีขาวสีเหลือง โพเจ็ดสี โพเจ็ดสีต้นใหญ่ต้นสูงนะคะเรามีจำนวนแบ่งปันนะคะเอาไปปลูกไม้แดดหน้าบ้าน สวยมากนะคะสวยมากๆ โพเจ็ดสีอยู่ได้แบบแดดร้อยฝนร้อยได้เลยสบายๆนะคะของเราอยู่ที่ชุดละ350 บาทรวมส่งสำหรับโพเจ็ดสีนะคะ พุทธรักษาด่างนะคะชุดนี้350รวมส่ง2กระถางแต่ประมาณ 2 4 6 7 หน่อ 7 หน่อเลยนะคะ คุ้มค่ามากๆสำหรับพุทธรักษาด่างดอกเป็นดอกสีส้มๆนะคะสีส้มๆมาดูไทคอนกัน ไทคอนนะคะ350รวมส่งค่ะสำหรับไทคอนนะคะอันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางให้เลยนะคะยังอยู่ที่6นิ้วอยู่นะคะ แต่สวยนะคะสวยไปเปลี่ยนลูกค้าไปเปลี่ยนกระถางเอาเองนะคะไปเปลี่ยนกระถางเอาเอง350รวมส่งเท่านั้นสำหรับไทคอนนะคะ คุ้มค่ามากเลยนะคะคุ้มนะคะคู่นี้ถ้าไปคู่นี้จริงๆมัน700ก็เอาไปที่650รวมส่งนะคะ650รวมส่งจัดคู่ไปสวยมากนะคะสวยมาก นะ สวยนะคะ300 บาทรวมส่งนะคะ ซันโตโซมาก็โอเคอยู่ที่300 บาทรวมส่งด่างดีด่างสวยมีเสน่ห์นะซันโตโซมา แจ็คคาลีนนะ แจ็คคาลีน เป็นสายพันธุ์เป็นไม้ที่ต้นกำเนิดประเทศอินโดนีเซียนะคะแจ็คคาลีน มันลักษณะ ใบอ่ะมันเหมือนมังกรนะคะ เหมือนเกล็ดมังกร เป็นแบบ น้ำหนามน้ำหนามไม่ใช่หนามหรอกมันเป็นแบบนูนๆนะคะเป็นแบบนูนๆลักษณะแบบนี้นะคะแจ็คคาลีนนะคะ550 บาทรวมส่งใครยังไม่มีจัดไปนะคะอโลคาเซียตระกูลอโลคาเซียนะคะ จัดไปได้เลยสำหรับแจ็คคาลีนนะคะ กอริออซัมนะคะจ้า สวัสดีค่ะ กอริออซัมนะคะ350 บาทรวมส่งค่ะ350 บาทรวมส่งไทคอนเนี่ยกระถางใหญ่กระถางใหญ่เปลี่ยนกระถางให้แล้วอยู่ที่350รวมส่ง สวยๆเลยนะคะสวยๆสวยมากๆนะคะไทคอน ช้างบาติก ช้างบาติกนะคะ 2,500 บาทรวมส่งนะ 2,500 บาทรวมส่ง เดี๋ยวพาไปดู เสน่ห์จันดำด่างชมพูกอริโอซัม สวยจริงๆนะคะ แต่ว่าไม้น้องมีตำหนิหน่อยนะ ใบมันมีตำหนิหน่อยนะคะ อันนี้กระถางใหญ่ 380 รวมส่ง นี่เสน่ห์จันดำ ด่างชมพู ฟอร์มดีฟอร์มสวยมากๆเลยกระถางละ 1,250 บาท ใครยังไม่มีก็ทักมาได้เลยนะคะ ใครที่อยากได้อยากเก็บ 1,250 บาทสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ฟอร์มมาแล้วค่ะ สวยมากๆเสน่ห์จันดำด่างชมพูนะคะ ดูความเป็นสีชมพูของน้อง มาแล้วจัดจ้านมากนะคะ อันนี้มันเป็นฟอร์มก่อ สี่หน่อ สี่หน่อค่ะต้นนี้ สวยมากนะคะสี่หน่อ อยู่ที่ 2,500 บาทรวมส่งนะคะสี่หน่อเนี่ย 2,500 บาทรวมส่งไปแยกเอานะคะ ไปแยกคุ้มสุดคุ้มเลยนะคะ 1,200 นะคะ มีอยู่ 4-5 กระถางที่พร้อมจะแบ่งปันนะคะ เสน่ห์จันทร์ป่าประกายทอง โอ้ไม้อะไรก็สวยเนาะสวยเป็นเอกลักษณ์ แบบหนึ่งเด้งๆเลยนะคะ เด้งๆ 2,150 บาทรวมส่งนะคะ 2,150 บาทรวมส่งเสน่ห์จันทร์ป่า ประกายทอง ขิงด่าง 250 กับ 300 รวมส่ง ปาล์มพัดจีบ 450 รวมส่ง ไม้ก็โอเคนะคะ มีแบ่งนี่ไงเศรษฐีบารมีอยู่นี่นะคะ เอาไป 590 ก่อน ถ้าเกิดว่ายังไม่ออกจะต้องเพิ่มราคาในคลิปหน้า เพราะว่าต้นมันสูงขึ้น น้ำว้าค่อมด่างนะคะ 1,200 บาท มาเบิลคิง มาเบิลคิงอยู่ที่ 450 นะคะ 450 รวมส่ง อันนี้ ด่างป้ายด่างแฉลบเหลืองทองนะคะ จาก 1,500 เอาไป 1,250 บาทรวมส่งนะคะ 1,250 บาทรวมส่ง กล้วยน้ำว้าด่างไอศครีม 1,200 บาทรวมส่งค่ะ คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ